สวัสดีครับ วันนี้เรามาเติมน้ำมันเต็มถังดูสิครับว่าน้ำมันเต็มถังรถกระบะผมจะใช้งบเท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับ ไปแล้วครับ อืมตอนนี้ปาเข้าไปห้าร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าเต็มถังจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ ลิตรละสามสิบสี่บาทเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับปั๊ม PT ถนนจันทร์นะครับ ตอนนี้เก้าร้อยแล้วนะครับ เก้าร้อยแล้วนะครับตอนนี้เก้าแล้วแล้ว เก้าร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังยืนแล้วนะกำลัง ทำคลิปอยู่นะครับ ตกใจ
ตกใจหมด
โอ
อะไรเขาบีบแตรเพื่อ
้กำลัง เรากำลังทำคลิปอยู่
เขาบีบแตรเพื่อน่ะ
น่าอยู่ประมาณพันหกแน่เลย โอ้พันหกนะครับพันหกแล้วนะครับพี่น้อง โอ้น้ำมันแบบแห้งถังเลยนะครับโอ้พันเจ็ดแล้วครับ <laughs> โอ้โหกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลยนะครับ ครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เก้าสิบพอโอเคหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบครับผมเต็มถังห้าสิบเอ็ดลิตรสวัสดีครับ